สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ทุกท่าน วันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการจอเด่นนะคะ ทุกคนวิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบ ให้รอดูถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะทุกคนเพราะว่าฮานอยมัดรวมใจไม่ได้วางเลขเด่นประจำวัน ถ้าทุกคนชอบเลขเด่นประจำวัน ทุกคนสามารถเข้าไปดูในคลิปอื่นๆได้ที่ใจวางนะทุกคน เพราะว่ามันหลายอย่างนะคะทุกคนแอดมินทำแอดมินก็รวนทุกคนค่ะตอนแรกว่าจะไม่ทำให้แล้วนะ ทุกคนฮานอยมัดรวมใจก็ไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่า FC ขอมาใจก็ได้ทำให้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ 3 ก่อนทุกคน วันที่ 3 ใจให้เด่น 7 และ 2 นะคะ ทุกคน 7 กับ 2 ไปโน่นพี่น้อง ไปฮานอยแยกหมดนะคะ ทุกคนนอยเช้ามา 2 4 5 3 6 6 หลุดนอย HD มา 4 ก็ 7 9 9 3 6 หลุดนอยอาเซียนมา 2 0 5 0 6 หลุดนอยสตาร์มา 20670 นี่พี่น้องของก็มา 0770 นะคะนอยทีวีมา 04819 นะคะ ทุกคนแล้วก็ไปนอยอันนั้นทุกคนนอยเฉพาะกิจนะคะ 520 นะคะ ทุกคนมา 20เนาะค่ะทุกคนนอยกิจนะคะ แล้วไปไหล7นะคะ ทุกคนวันนี้รู้สึกว่าจะไหล7เยอะนะคะ ทุกท่านแล้วแต่มือเนาะพี่น้องบางมือเพิ่นกะเข่าบางมือกะหลุดพี่น้องคะเราไม่สามารถทราบได้นะคะว่าวันไหนเขาจะเข้าวันไหนเขาจะหลุดเนาะทุกคนสำหรับวันที่ 4 นะคะ ทุกคนค่ะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้เนาะทุกคน ใจได้อยู่ที่ 5 และ 9 นะคะ ทุกคนใจก็มาจากฮานอยรวมนะทุกคนฮานอยที่ใจแยกนอยแต่ละนอยแล้วเอามัดรวมมาทำคู่นะคะ ทุกคนค่ะมาดูคู่ค่ะทุกคน 5 ค่ะ 5005 5775 5335 5885 959 9559 9009 9889 9339 คู่ตัวเจาะนะทุกคน 9559 นะคะทุกท่าน ผู้ที่ชอบนะคะ 9889 มักบ่พี่น้อง ชอบค่อยตามกันนะคะ ไม่ชอบผ่านทุกคนสถิติแนวทางมีเข้ามีหลุดนะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันมัดรวมวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ FC โชคดีนะคะ โชคโชคมันๆสุขผู้สุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ